สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ย้อนเวลาได้จะแต่งไหม เปิดคำตอบ แอฟ ทักษอร หลังถูกถามหากย้อนเวลาได้จะแต่งงานไหม ฟังคำตอบของนางเอกสาว แอฟ ทักษอร อดีตภรรยา สงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ครั้งหนึ่งเคยเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 ถึงเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังต้องแยกกันอยู่กับสงกรานต์ก่อนหย่าร้าง โดยเมื่อแอฟถูกถามว่าหากย้อนเวลากลับไปได้ มีจุดไหนที่เราอยากกลับไปแก้ไขมากที่สุด แอฟก็ตอบว่า ตอบตามความจริงเลย ไม่ค่ะ คือแน่นอนไม่มีใครอยากมีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเรื่องแต่งงาน โดยเฉพาะเรื่องชีวิตครอบครัว ชีวิตมันก็คือชีวิต ส่วนตัวของเราแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีใครไม่อยากประสบความสำเร็จ เราอยากจะเป็นผู้หญิงที่ perfect แบบประสบความสำเร็จทุกด้าน งานเราก็ทำได้ดี ครอบครัวเราก็ดี อะไรแบบนี้ เราก็อยากทำให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว เมื่อมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเรามั่นใจว่าเราทำดีที่สุดแล้ว หมายถึงว่าเราพยายามแล้ว เราให้โอกาสแล้ว ไม่ได้หมายถึงว่าให้โอกาสคุณสงกรานต์อย่างเดียวนะคะ เราให้โอกาสตัวเอง ในการที่พยายามทำให้ได้ดีที่สุด แล้วมันได้เท่านี้ มันก็คือเท่านี้ อ่านข่าว ย้อนฟัง แอฟอดทนมาหลายปี เผยถึงจุดที่ต้องหย่าจบชีวิตคู่ ไร้ช็อตดราม่า ร้องไห้เก็บของ ก็เลยไม่ได้อยากย้อนกลับไปแก้ไขอะไร แล้วอดีตที่ผ่านมาเราก็มีความสุข มันก็ผ่านช่วงเวลาที่มีความสุข คือมันต้องมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณสงกรานต์แน่นอน ตอนที่เรามีความสุข เราก็ enjoy เต็มที่ แต่เมื่อมันเกิดปัญหาก็แก้ปัญหามันเต็มที่แล้ว มันก็เลยไม่ได้อยากไปแก้อะไร แล้วถ้าบอกว่าไม่งั้นไม่น่าแต่งงานเลย เราก็จะไม่ได้มีความสุขกับคุณสงกรานต์ณเวลานั้น หรือเราจะไม่ได้มีปีใหม่ณวันนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ